ฟังเสียงความกรอบนะคะ ไม่มีไม้นะคะ อร่อย confirm ค่ะ ลองได้นะคะ ง่ายขนาดนี้ไม่ทำก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก แชนแนลนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าเล็กจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำไก่วิงแซบสไตล์ป้าเล็กนะคะ ไม่เหมือนใครค่ะ เพราะมันง่ายมากนะคะ สไตล์ป้าเล็กจะทำง่ายๆ สะดวกนะคะ เหมาะสำหรับทุกที่ก็สามารถทำได้นะคะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ปีกบนไก่ค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ จิ้มให้เรียบร้อยนะคะ จิ้มแบบนี้ค่ะ จิ้มจิ้มเพื่อที่เครื่องปรุงของเราจะได้ซึมเข้าไปข้างในนะคะ หรือว่าเอาส้อมจิ้มก็ได้นะคะ ผงวิงแซบของป้าเล็กนะคะ อันนี้เลยค่ะ ป้าเล็กใช้อันนี้เลยค่ะ ผงลาบของรสดีนะคะ ที่ป้าเล็กเคยบอกว่ามีติดบ้านไว้ประจำนะคะ เพราะว่าเด็กๆชอบกินค่ะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือแป้งทอดกรอบค่ะ แล้วก็น้ำมันสำหรับทอดนะคะ น้ำมันสำหรับทอดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เรียงไก่เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ สาเหตุที่ป้าเล็กเอามาอบนะคะ ในกระทะนะคะ เอามาอบก่อนนะคะ ก็เพื่อที่ให้ไก่ของเรานะคะ สุกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะมีความหอมของต้นข่าต้นตะไคร้นะคะ ติดอยู่กับชิ้นไก่ของเรานะคะ เวลาเราไปทอดก็จะทำให้เราทอดไก่สุกเร็วขึ้นนะคะ ใช้ได้นะคะ วิธีนี้ อบไว้สักประมาณ สี่ห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเนาะ ก็อบมาได้ประมาณ ห้า นาทีแล้วนะคะ ตอนเราทำเราไม่ได้ใส่น้ำนะคะ น้ำไก่เขาจะออกมาเองโดยอัตโนมัติค่ะ ถ้าเราอบไปอีกสักประมาณ ห้า นาทีหรือว่า สิบ นาทีเราก็จะได้กินไก่อบอร่อยอร่อยเลยนะคะ ไปจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่อันนี้ป้าเล็กเอาแค่นี้นะคะ เพราะเดี๋ยวต้องเอาไปทอดอีกนะคะ เอาสุกแค่นี้พอค่ะ หอมข่ากับตะไคร้มากเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักกันเลยนะคะ โอ๊ะ ร้อน วิธีหมักก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ เป็นพิเศษ ขอโทษนะคะ ลืมกดอัดตอน เทผงลาบลงไปค่ะ ป้าเล็กก็ใช้ผงลาบนะคะ หมักเลยค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ นอกจากผงลาบเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมแป้งสำหรับทอดกันเลยนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคะ แป้งทอดกรอบสำเร็จรูปเลยค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็จะแบ่งอีกส่วนหนึ่งเอาไว้คลุกนะคะ น้ำเย็นค่ะ เติมลงไปเลยนะคะ แป้งส่วนนี้เราจะเอาไว้คลุกไก่ก่อนทอดนะคะ เทแป้งลงไปเลยนะคะ เราจะนำไก่ที่เราหมัก แล้วก็ผสมแป้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาคลุกกับแป้งนี้นะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ คลุกไปเลยค่ะ แมวกระเด็นกระเด็นกระเด็น ถ้าเราชอบแป้งหนาเราก็สองรอบนะคะ คลุกไปสองรอบค่ะ เสร็จแล้วก็นำลงไปทอดเลยนะคะ ทำแบบนี้จนหมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาผงลาบของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนที่ไก่ยังร้อนๆอยู่นะคะ เราก็เขย่าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่วิงแซ่บสไตล์ป้าเล็กค่ะ ลองเอาไปทำกันได้นะคะ อร่อยนะคะ ฟังเสียงกรอบนะคะ เสียงกรอบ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 